ในยามบ่ายที่แสนเงียบงัน ป้านวลนั่งอยู่บนม้าหินอ่อนหน้าบ้าน สายตาของเธอทอดมองไปยังบ้านของออย ซึ่งขณะนั้นออยกำลังหยอกล้อกับนวลอย่างมีความสุข ป้านวลย้อนกลับไปคิดถึงอดีตเมื่อนานมาแล้ว สมัยป้านวลเป็นหญิงสาวชาวบ้าน ผู้มีชีวิตเรียบง่าย เธอมีสามีที่รักและลูกสาวคนเดียวชื่อ น้อย เด็กสาววัยสิบสี่ปี ผู้เฉลียวฉลาดที่ใฝ่ฝันอยากเป็นครู ป้านวลใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง น้อยได้รู้จักชายหนุ่มรุ่นราวคราวพ่อ เป็นหนุ่มก่อสร้างที่มารับเหมาภายในหมู่บ้าน เขาทั้งรัก และเอ็นดูน้อย จนน้อยเผลอมอบความสาวให้กับเขา ค่ำวันหนึ่งป้านวนกลับจากทำสวน เมื่อมาถึงบ้านบรรยากาศดูเงียบสงบ ประตูหน้าบ้านเปิดแง้ม ส่วนห้องนอนของน้อยก็ถูกรื้อค้น พบเพียงจดหมายฉบับหนึ่ง น้อยหนีตามชายผู้นั้นไป หลังเขาเสร็จงานรับเหมาและเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร เธอทิ้งจดหมายขอโทษ และคำสัญญาเลื่อนลอยไว้เบื้องหลัง ป้านวลออกตามหาลูกสาวทุกหนแห่ง แต่ก็ไร้ร่องรอย น้อยหายไปจากชีวิตของป้านวลอย่างสิ้นเชิง ความเสียใจที่ลูกสาวจากไป ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อครอบครัว ไม่นานนักสามีของป้านวลก็ล้มป่วย และเสียชีวิตลง ทิ้งให้ป้านวลต้องเผชิญหน้ากับความเหงาเพียงลำพัง สามปีต่อมา น้อยกลับมาที่บ้าน สภาพของเธอผอมโซ และที่สำคัญคือ เธอกำลังตั้งครรภ์ ป้านวลทั้งโกรธทั้งเสียใจ แต่ก็ทำได้เพียงอ้าแขนรับลูกสาวกลับบ้าน ไม่นานนักน้อยก็คลอดลูกสาว ป้านวลตั้งชื่อให้ว่า น้องแก้ว ป้านวลเฝ้าเลี้ยงดูแก้วด้วยความรัก เมื่อแก้วอายุได้เพียงสองเดือน น้อยก็ทิ้งแก้วไว้กับป้านวน แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย วันเวลาผ่านไป แก้วเติบโตขึ้นภายใต้การดูแลของป้านวน เธอรักและห่วงแหนแก้วราวกับแก้วตาดวงใจ เมื่อแก้วก้าวเข้าสู่วัยสาว เธอก็ใฝ่ฝันที่จะเข้าไปเรียนในกรุงเทพมหานคร แต่ป้านวลคัดค้าน เพราะรักและห่วงแก้ว แก้วแอบสมัครเรียนในเมืองใหญ่ และจากไปโดยไม่บอกกล่าวยาย ทิ้งให้ป้านวลผู้ชราต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดอีกครั้ง ป้านวลใช้ชีวิตอยู่กับความหวังที่ริบหรี่ เธอจึงตัดสินใจขายสมบัติทุกสิ่งที่มี และย้ายเข้ามาอยู่บ้านจัดสรรภายในเมือง ด้วยความหวังที่ว่าจะได้พบเจอแก้วหลานสาวอีกครั้ง จากความผิดหวัง ความเสียใจมันจุกอก หล่อหลอมให้ป้านวนกลายเป็นคนปากไว และชอบสอดส่องชีวิตของผู้อื่น เธอพยายามควบคุมทุกอย่าง เพราะเธอเคยสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดไป และไม่อยากให้ใครต้องเจ็บปวดเหมือนเธอ วันนี้ สายลมพัดพากลิ่นดอกไม้ ป้านวลหลับตาลง ภาพรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของน้อยและแก้วในวัยเด็ก ก็ผุดขึ้นมาในความทรงจำ เธอรู้ดีว่าคำพูดและการกระทำของเธอ อาจทำให้เพื่อนบ้านไม่สบายใจ แต่ในส่วนลึก ป้านวลเพียงต้องการปกป้องพวกเขาจากความเจ็บปวด อย่างที่เธอเคยเผชิญก็เท่านั้น